ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ตามไปชิมกับเวิร์แกนะครับร้านเล็กๆร้านอร่อยนะครับแนะนำกันเข้ามาได้วันนี้มีคนบอกว่าอยากกินขนมจีนแนะนำให้หน่อยผมมานี่เลยร้านมุมขนมจีนนะครับที่ตลาดบองมาเซงามวงวาน หรือว่าบองมาเช่งามวงวานนั่นเองพูดให้ดูฝรั่งเศสหน่อย
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
สวัสดีพี่ประจิม
สวัสดีค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมา9 ปีแล้วค่ะ
9 ปีแล้วนะฮะเห็นบอกร้านนี้บีบเส้นสดทุกวันเลย
ใช่ใช่
อ๋อเหรอแล้วมีน้ำยาน้ำอะไรบ้างครับ
ก็มีน้ำยาปูแล้วก็มีเขียวหวานลูกชิ้นปลากายมีน้ำยาปลา
ครับ ครับ
น้ำยาป่า แล้วก็มีน้ำพริกค่ะ
ถูกสุดเท่าไหร่
ถูกสุด30 บาท
แล้วอะไร35ครับ
เขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะ 35น้ำยาปูจะ45ค่ะ
อ๋อแล้วที่แพงสุด เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่8 โมงครึ่งถึงบ่าย2
ถึง
โมงครึ่ง
อยู่แผงเท่าไหร่ครับ
แผงที่22ค่ะ
22ในตลาดบองมาเช่นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมขอลองชิมนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
มาเล่นเกมกันหน่อยนะครับสีเขียวได้ตุ๊กตาน้องเติมสุขไว้ใส่ทิชชู่นะครับสีน้ำเงินได้พวงกุญแจน้องเติมสุขนะครับอ้าวลุ้นกันเลยครับพี่ประจิมอ้าวจับได้เบอร์อะไรสีอะไรพามพามตึง สีน้ำเงินอย่าลืมแวะมาชิมนะครับร้านมุมขนมจีนนะครับแผง22ตลาดบองมาเช่อร่อยจ้ะตามไปชิมกับเวิร์แกนะครับ
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
โอ้ยอากาศพิษณุโลกนะครับร้อนไม่แพ้กรุงเทพเลยคุณผู้ชมวันนี้ผมดั้งด้นมาเพื่อหาของเลิศรสรับประทานได้ข่าวว่ามีภัตตาคารแห่งแรกในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มียศมีสีมีตำแหน่งมากินกันหมดผมก็มีตำแหน่งเหมือนกันพตอ.พี่ตี๋อ้วนวันนี้ก็เลยต้องมานี่ครับภัตตาคารส.เลิศรส
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่อสุรานแซ่หานค่ะ
สุรานแซ่หานนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
83ค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมอายุ83แล้วดูสิเหมือน70เองโอ้ยแล้วนี่ยังเข้าครัวอยู่ใช่ไหม
ถ้าเวลาไม่มีใครอยู่แล้วก็ทำ
ร้านนี้กี่รุ่นแล้วแม่
ก็รุ่น
อันนี้รุ่นแรก
แรก
แล้วก็ทอดสืบทอดให้รุ่นที่2แล้ว
รุ่นที่สอง
และหลายคนบอกว่าถ้ามาพิษโลกอ่ะนอกจากไปไหว้พระใหญ่แล้วอ่ะมากินร้านอาหารนี้ยังเพราะว่าเขาบอกว่าผู้ใหญ่มีสีมียศมีตำแหน่งใครๆก็มากินร้านนี้หมด
ขอบคุณค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ร้านนี้มีเมนูเด็ดๆนะมีอะไรบ้างแม่
ถ้าใครมาถึงร้านนี้ต้องสั่งไก่ทอดเป็นจานละ
ไก่ทอดกรอบใช่ไหมแต่อันนึงที่ผมได้ยินมานี่เลื่องชื่อมากเรียกได้ว่าแบบว่าถ้าเกิดสมมติอาหารหมดเนี่ยคือเอาอันอื่นออกก็ได้แต่ต้องใส่จานนี้ลงไปก็คือคะน้า
ค่ะไก่ทอดกรอบ ปลาไข่นึ่งปลาเค็มคะน้าปลาเค็มนึ่ง
คะน้าปลาเค็มนึ่งเดี๋ยวนะคุณ
ค่ะสองอย่างเขาเรียกไป
ผู้ชมฟังดีๆนะเมนูนี้มันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นคะน้าไปผัดกันอะไรนะแม่
ค่ะ คะน้า คะน้าผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยกินคู่กับ
ค่ะ ปลาเค็มนึ่ง
ปลาเค็มนึ่งซึ่งเป็นไข่ตุ๋นใช่ไหม
ค่ะไข่ตุ๋นปลาเค็ นึ่ง
มีอะไรอร่อยครับ
ปลานึ่งมะนาว
ปลานึ่งมะนาว
ปลานึ่ง
ร้านนี้บอกเป็นร้านแรกของพิษณุโลกเลยป่ะ
เป็นภัตตาคารแห่งแรกในพิษณุโลกเป็นภัตตาคารแห่งแรก
เป็นภัตตาคารแห่งแรกนะครับของจังหวัดพิษณุโลก
ภาคเหนือค่ะ ค่ะ
ราคาแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงค่ะก็ไม่แพง
ไม่แพงเหรออย่างคะน้าปลาเค็มนึ่งจานเท่าไหร่
ชุดธรรมดาก็120ถ้าชุดใหญ่ก็150
120เอง
สองอย่าง
แล้วอย่างผัดโป๊ยเซียนนี่เท่าไหร่ผัดโป๊ยเซียน
ก็จานใหญ่ก็150เองค่ะ
150
ค่ะถ้าจานธรรมดาก็100
แล้ว
เดียว
อ๋อจานธรรมดา100เดียวด้วยแล้วอย่างไก่ทอดกรอบตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
180เองค่ะ
180เอง
ค่ะ
อย่าลืมแวะมาเยี่ยม
ใช่ค่ะ
แม่สุหลานกันแล้วกันร้านส.เลิศรสอยู่ตรงไหนนะ
ค่ะ เลิศรสค่ะ อยู่ติดกับโรงแรมไพลิน
ติดกับโรงแรมไพลิน
ที่จริงโรงแรมไพลินนี่มาตรงนี้พ.ศ. 2525แต่ท่านมาตรงนี้2510
อ๋อเรามาก่อน
แต่ตอนนี้เขาสูงไง
อ๋อ
เขาจะมองเห็นชัดก็ต้องบอกส.เลิศรสติดกับไพลิน
ร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารตัวอย่างเนี่ยนะตามมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารของจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับวันนี้ผมก็เนี่ยตัวอย่างปลาทับทิมนึ่งมะนาวกระเพาะปลานะแล้วก็นี่คะน้าปลาเค็มนึ่งไก่ทอดกรอบนะฮะแล้วนี่แม่ก็ผัดคะน้ามาเบิ้ลให้อีกจานหนึ่งแล้วก็มีผัดโป๊ยเซียน แต่บอกคำเดียวว่าถ้ามาอย่าลืมเมนูนี้ <laughs> ผมอยากลองมากเลยเขาบอกว่าหากินยากนะคะน้าปลาเค็มนึ่งอันนี้ชิมก่อนเดี๋ยวเบื้องหลังต้องใส่ข้าวด้วย เพาะปลาเพาะปลา อีกเมนูหนึ่งไก่ทอดกรอบโอ้ดูซิจะกรอบขนาดไหน ผัดโป๊ยเซียนครับ วันนี้ผมมีแก๊สบรรจุ 15 กิโลจากเวิลด์แก๊สมอบให้ 1 ถังเอาไว้ทำอาหารอร่อยๆแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้ด้วยปกติแม่สั่งแก๊สร้านไหนครับ
ร้านโอกาสค่ะ
ร้อนออกัสใช่ไหมอ๋อเป็นโรงบรรจุก๊าซออกัสนะครับเดี๋ยวเราไปมอบโชคกันเลยครับ
ค่ะ
ร้านส.เลิศรสนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับบอกว่าสั่งแก๊สนะครับที่โรงบรรจุก๊าซออกัสนะครับเราก็เลยมามอบ 1,000 บาทจากเวิลด์แก๊สนะครับ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย